เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาหาพื้นที่ใบไม้กัน สูตรคือ4ส่วน7คูณด้านยกกำลังสอง
ไหนลองเขียนสูตรซิ พื้นที่ใบไม้นะครับ สูตรคือเศษ4ส่วน7คูณด้านยกกำลังสองนั่นเองครับ อ่ะไหนใจแอนลองสอนเพื่อนๆซิว่าด้านในที่นี้ของเราคืออะไร
ด้านในที่นี้ของเราคือ 14 ก็ต้องเขียนว่า
เขียนว่าอะไรครับ
4ส่วน7คูณ14ยกกำลังสองครับ
คูณ14ยกกำลังสอง อ่ะจากนั้น14ยกกำลังสองความหมายมันคืออะไรอ่ะ
14คูณกัน2
14คูณกัน2ตัว ก็คือมี14อยู่2ตัวนั่นเอง14คูณ14อ่ะจากนั้นทำไงต่อครับ
จากนั้นเอา7ตัด14
ได้กี่ครั้งเอ่ย
ได้2
โอเคได้2ครั้ง อ่ะได้เท่าไหร่ใจแอนคูณโชว์
4คูณ2เป็น8
แล้วมันจะต้องคูณอะไรต่อ
14 คูณ 8
ตั้ง ถึงเวลาใจแอนท่องสุคูณครับ
4 8 32ใส่ 2 โต๊ะ
8 4เท่าไหร่8 4เท่าไหร่8 4 3 2
8 1 8 8บวก3 11
11ได้คำตอบแล้วครับคูณเสร็จแล้วมาเติมคำตอบ ใจแอนสรุปครับ
พื้นที่ใบไม้เท่ากับ112
หน่วยเป็น
cm กำลังสองครับ
cm กำลังสองคืออะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ตารางเซนติเมตร
อ่ะสรุปจบให้เพื่อนๆหน่อยครับแอน จบคลิปจบคลิป
ขอบคุณที่มาชมครับ
<laughs>